วันนี้นะครับผมมาผมมอมหลงกันในโพลวรารุณนะครับมอมช้างคือปัญหาในประเด็นของเรื่องอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องทางข้อกฎหมายก็ว่าเป็นเรื่องข้อกฎหมายแต่ผมมาฐานะชาวพุทธเพราะทุกคนเราก็เป็นชาวพุทธพี่น้องกันทั้งหมดเพราะว่าไทรก็ตามนะครับเป็นชาวพุทธที่บอกปกป้องพระพุทธศาสนายินดีทุกคนนะครับแล้วก็ให้กาลังใจด้วยแต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเรียนว่าเราเอาข้อเท็จจริง เรื่องข้อที่จริงไปพิสูจน์เรื่องข้อที่จริงแต่เ,เรื่องความเชื่อมันเป็นเรื่องศส,สละที่เชื่อกันลองไปว่ากันความดีความชั่วให้เรื่องกฎแห่งกรรมแต่ความถูกําผิดเป็นเรื่องของการชี้แจงด้วยข้อกฎหมายอันนี้นไปว่ากันผมมีความเห็นในเรื่องนี้ที่หน้าที่เป็นพี่ของน้องนอง้นองเขาที่ปรึกษาเขาก็เลยบอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นชาวพุทธทุกคนต้องช่วยกันแต่ผมอยากให้ช่วยด้วยครับว่า ไม่มีเรื่องหนึ่งเรื่องของกฎหมายสามฉบับนี่คือความจริงกฎหมายนะครับที่มีการทําปัญหาเกิดขึ้นสี่จังหวัดภาคใต้วันนี้เหตุการณ์ที่ยมภาคใต้เกิดอะไรขึ้นวันนี้แล้วเกี่ยวข้องอย่างไรกับเรื่องศาสนามีคนหลายคนบอกว่าทําไมไม่ช่วยกันดูแลพระพุทธศาสนาวันนี้อยากจะให้ทุกองค์กรมาปกป้องพุทธศาสนาพลบสามฉบับสงเสริมการนัสองสี่ กฎหมายอิสลามปี40แก้ไขปี59ท่านได้อ่านกันหรือเปล่าได้เห็นไหมว่ามีผลยังไงที่เกิดปัญหาสี่จังหวัดภาคใต้ท่านเห็นปัญหาไม่ทางไปคนเราศาสนาพุทธคนส่วนใหญ่นับถือแต่ไม่มีสิทธิ์ได้เลยเลยเราอยู่ในประเทศที่เป็นชาวพุทธส่วนใหญ่90%แต่โดยเฉพาะยิ่งพรบรสามฉบับศาสนาอิสลามมีคนเขาว่าจริงๆต้องช่วยกันดูแล ทุกคนนักข่าวทุกคนเป็นชาวพุทธส่วนใหญ่จริงไหมที่บอกศาสนาอสามได้ทุนเรียนเท่าเรียนทหารวิเลยโดยไม่ต้องสอบเท่าเรียนในโรงเรียนเหล่าทหารทหารบกเรือการไม่ต้องสอบแลราชาวพุทธส่งลูกเรียนติวเกิดอะไรขึ้นเข้ารับราชการโดยไม่ต้องสอบสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นองค์กรพุทธสองร้อยสามร้อยองค์กรสี่ร้อยองค์กรมาปกป้อง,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 องพุทธศาสนาจริงๆครับช่วยกันทุกคนมาช่วยกันดู พรบสามจะอ่านดูว่าอิสลามคืออะไรนิติบุคคลตามมาตรายี่สิบสองไม่ใช่ทำคนละบวทแต่มีคําพูดในปัจจุบันาศาสนาทุกาศาสนาสอนที่คุณเป็นคนดีาศาสนาเท่าเทียมกันเท่าเทียมกันได้ไงครับศินสองร้อยยี่เจ็ดข้อเท่ากันเลยครับทุกท่านมีสินห้าข้อยังครบไหมต้องตอบตัวเองได,ได้ครบไป่ครบเรายังไม่เท่าเทียมกันนะครับเรื่องศีลินแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในพุทธศาสนาโดนลังแก ได้รับสิทธิพิเศษมากมายที่เอาอเปรียบเราในสังคมเขาไม่ใช่าทางพนท้งบวชแต่ที่สิบได้เงินเดือนจากงบประมาณของรัฐทําไมฉันไม่มองครับแล้วบอกอย่าพูดเรื่องศาสนาที่แตกแยกแตกแยกรอบสี่จังหวัดตอนนี้นะครับไปดูเลยครับแตกขนาดไหนถ้าข่าวทุกคนเดี๋ยวพบรบสามฉบับนี้ผมเอากิจสีดิการที่การออกล่างมาให้เห็นว่าเกินเลยขึ้นอย่าผนดินนี้จะให้ประเทศไทยเป็นเลนแมนันใช่ไหมครับ ชาวพุทธอยู่ไม่ได้ลูกทุกคนมีสิทธิ์ไปเรียนหนังสือต้องติวต้องสอบแต่คนอื่นไม่ได้ทําเลยปีเนียเรียน,ยยยยนสิ่งเหล่านี้ผมทุอยากบอกว่าต้องช่วยกันถึงบอกว่าทุกคนทุกกลุ่มนาะให้ช่วยกันดูแลพุทธศาสนาช่วยปกป้องเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่ท่านไปอ่านดูพร,ะระบรเดี๋ยวผมส่งให้ถ้าใครต้องการนะครับโอเค เท่านี้แล้วครับผมอยากจะบอกฝากว่าวันนี้ทุกคนปัญหาเยอะแยะแล้วนะครับความขัดแย้งอย่ามีความขัดแย้งกันเลยครับเราจะพูดด้วยกันคุยเรื่องตัวนี้นะครับขอบคุณครับที่าบอกพี่ผมเรื่อเธอเร่เธอไปหาพรพลบก,ก่อนทราบยังไง เคยไปอยู่การเหมือนในการอ่านพลมอบีอยู่จริงไม่เอาเรื่องนี้ก่อนเรื่องเชิ่ยิตแค่อ่านจดหมายจากหัวพุดใต้ใต้ชื่อโรงายงา่านไม่เข้าใจเนี่ยท่านท่านช่วยสอนคนข้างท่านหน่อยนะว่าเวลาอ่านจดหมายเรื่องการอ่านยังไงถูกไหมครับคราวนี้พี่บอกเลยกันว่าปัญหาข้าขอกฎหมายมันไม่เรื่องของถูกหรือผิดคนที่มีฐานกล่าวว่าเขาไปสู้พิสู์กันแต่เป็นเรื่องความคิดความเชื่อทุกคนมีความคิดเชื่อกันไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาคุยกันพิจาหลาเสร็จนะเอานี้อันนี้พี่พี่ไม่ ไม่ว่าเกี่ยวกับเรื่องข้อกฎหมายว่ากันไปถูกผิดไม่ว่ากันในข้อ